บ่าวที่สวัสดีพี่ๆน้องๆอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้ว กับโค้งสุดท้ายนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยสุดเด็ดพ่อใหญ่โก๋มนะครับเนาะประจำวันที่ สิบหก มีนาคม หกห้านะครับอ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นมาตามกันต่อนะครับเนาะสำหรับโค้งสุดท้ายแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ มาลุ้นกันว่าพ่อใหญ่โก๋มเพิ่นสิฟันตัวใดเน้นตัวใดให้นะครับเนาะสำหรับอ่ะ คลิปนี้นะครับผมเนาะ ภาพที่พี่ๆน้องๆเห็นนี่คือนะครับเจ้าแม่ตะเคียนทองคู่นะครับเนาะอยู่บนเกาะดอนครับกลางทะเลสาบหนองหานครับจังหวัดสกลนครนะครับเนาะพอดีอ่าอ่าพอดีนะครับพี่ชายนะครับสายบุญนะครับเพิ่นไปทำบุญนะครับเนาะเพิ่นก็เลยอ่าประกาศ อ่าขอ ประมาณว่าขอเลข <laughs> มงคลนะครับกับเจ้าแม่ตะเคียนทองคู่นะครับเนาะอ่าเพิ่นก็ถ่ายรูปมาให้เบิ่งนะครับเนาะอ่าพี่ๆน้องๆได้ชมแล้วก็เห็นเลขตัวใดนะครับเนาะ ก็ อ่าเห็นคือเบาที่เห็นบอนะครับเนาะ อ่าคันพี่ๆน้องๆนะครับเนาะโชคดีกับอ่าเลขเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับเนาะก็ช่วยร่วมทำบุญนะครับเนาะกับพี่ชายนะครับเพราะว่าเพิ่นไปอ่าขอไว้คัน อ่า เลขเพิ่นเข้านะครับเนาะเพิ่นก็จะ อ่ามาร่วมทำบุญนะครับเนาะอ่ะก็แล้วแต่จิตศรัทธานะครับหากสมมติเขานะครับเนาะก็ไปร่วมทำบุญกันนะครับอ่าสำหรับนะครับเนาะอ่าตัวเลขบนอ่าต้นตะเคียนทองคู่นี่นะครับเนาะซ้ายมือคือที่ยังบางที่คือยังบ่ได้เขียนตัวเลขกำกับไว้นะครับเนาะพี่ๆน้องๆอาจจะเห็นเป็นตัวเลขแนวอื่นก็แล้วแต่สายตาของแต่ละคนนะครับเนาะฝั่งขวามือนะครับคือบางทีในสายตาบางทีนะครับบางทีเห็น เป็น ห้าสี่เก้านะครับเนาะก็ บางทีก็เลยเขียนไว้ให้พี่ๆน้องๆได้พิจารณาตัวเลขกันนะครับอันนี้ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับพี่ๆน้องจะตัดสินใจนะครับเนาะก็แล้วแต่ว่าสายตาพี่ๆน้องจะเห็นตัวใดนะครับเนาะก็เลยนำมาฝากกันนะครับผมอ่าอันนี้ก็บ่าวที่ก็นำมาเสริมนะครับแนวทางพ่อใหญ่โก๋มนะครับเนาะเพราะว่าอ่าคลิปนี้บ่าวที่ก็สิ อ่ามาชี้มาเน้นให้แนวทางพ่อใหญ่โก๋มว่าเพิ่นมักแนวใดนะครับตัวใดนะครับฟันมาฟันให้นะครับเนาะเพราะว่าแนวทางอ่าเจ้าแม่ตะเคียนทองกับแนวทางพ่อใหญ่โก๋มบ่าวที่อ่าได้ชมได้เบิ่งแล้วก็คล้ายๆกันนะครับบ่าวที่ก็เลยนำอ่า มาให้พี่ๆน้องๆได้พิจารณาตัวเลขกันนะครับเนาะอ่ะหรือพี่ๆน้องๆอาจจะเห็นเป็นตัวเลขแนวอื่นนะครับเนาะอ่ะพี่ๆน้องๆก็คอมเมนต์มา <laughs> ลองเบิ่งนะครับว่าเห็นตัวใดกันแน่นะครับอ่าสำหรับอ่าเลขเจ้าแม่ตะเคียนทองคู่นะครับเนาะ จังใดจังใดก็ขอให้มาขอให้มานะครับสำหรับเลขเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับเนาะจะได้อ่า นำเงินที่ส่วนหนึ่งนะครับที่อ่ามิโชคนะครับเนาะอ่าไป ร่วมถวายอ่าทำบุญกับเจ้าแม่ตะเคียนทองกันนะครับผมเนาะ คันมีบุญวาสนาจะได้ ทำบุญร่วมกับเจ้าแม่ตะเคียนทองกะขอให้มาขอให้มานะครับเนาะสำหรับเลขเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับเนาะจะได้ไปทำบุญกันนะครับเนาะสาธุสาธุสาธุนะครับผม อ่ะมาตามกันต่อลุ้นกันต่อนะครับสำหรับโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ อ่าแนวทาง อ่ารัฐบาลไทยสูตรเด็ดพ่อใหญ่โก๋มนะครับเนาะประจำวันที่ สิบหกอ่ามีนาคมหกห้านะครับเนาะอ่ะมาลุ้นกันมาตามกันว่าพ่อใหญ่โก๋มเพิ่นสิชี้สิเน้นตัวใดให้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับผมเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวที่สิบ่ขออ่านอ่านรายละเอียดตัวเลขนะครับเนาะแต่บ่าวที่สิขอชี้ขอเน้นให้เลยนะครับเนาะเพื่อความรวดเร็วนะครับผม อ่ะสำหรับชุดสามตัวเด่นนะครับเนาะเพิ่นชี้เพิ่นเน้นให้นะครับ สอง สี่ เก้ากับสอง ห้า สี่นะครับเนาะอ่ะพี่ๆน้องๆมักประมาณแนวใดก็พิจารณาตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็มาตามกันด้วยนะครับชุดสองตัวเด่นชุดที่สองนะครับสำหรับชุดนี้พ่อใหญ่โก๋มเพิ่นฟันมาเลยนะครับเป็นชุดบนนะครับเนาะอ่ะเพิ่นชี้เพิ่นเน้นให้มานะครับสี่ เก้ากับสี่ ศูนย์นะครับสำหรับชุดสองตัวเด่นชุดที่หนึ่งนะครับเนาะอ่ะมักบ่มักแนวใดก็พิจารณาตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็มาตามกันด้วยนะครับชุดสองตัวเด่นชุดที่สองนะครับเนาะซึ่งเป็นชุดล่างนะครับเนาะเพิ่นชี้เพิ่นเน้นให้มานะครับ หก สี่กับห้า สี่นะครับเนาะอ่ะสำหรับชุดสองตัวเด่น ชุดที่สองนะครับเป็นชุดล่างนะครับเนาะพี่ๆน้องมักบ่มักแนวใดก็พิจารณาตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ อ่ะวิ่งรูดก็ยังเหมือนเดิมนะครับสี่ หกนะครับเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมหกห้านะครับเนาะอ่ะจังใดจังใดก็ ขอให้มาขอให้มาอีกคือเก่านะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะอ่ะคลิปนี้พอที่ขอลาไปก่อนนะครับผมเนาะเฮงๆรวยๆปังๆนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมเนาะสวัสดีครับ